บ่ได้ถ่ายคลิปแต่โดนเลย สวัสดีครับ ดาวเรืองย้ายมาอยู่นาโมงอีกแล้วบ่
สบายดีจ้า สบายดีไหม
เบิ่งอะ
สบายดีป้าลุง
บ่าวแม็กสิเอาเมียบ่ บ่าวแม็กเนี่ย เห็นพายกระเป๋าตลอด เก็บเงินเอาเมีย
มันเป็นแถวเลยค่ะ
เออ นี่น่
ะ อีพ่อไปเอาเสลียง
ว่าอยู่เอียงคือกินคนละพา
สบายดีเด้อพี่น้อง บ่ได้พ้อกันแต่เหิงเลยเนาะเพิ่งจะพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง
เออ มันโดนจั่งพ้อเทื่อหนึ่ง อีนางเฮ็ดหยังซั่นน่
ะ สบายดีพี่น้อง ตำข้าว สิเฮ็ดข้าวหนม
ขนม ที่ห่อข้าวเด้พี่น้อง ห่อข้าวประดับดินเนาะ
หัวอีแล้วเพิ่นกะ
ที่ห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ห่อข้าวเนาะ
แม่น
มื้อฮือน่ะใส่บาตร มื้ออื่นห่อข้าวต้ม
โตไปย้ายเขา
ไปเอาถ้วยแม่ลูกมาแบ่งแจ่วนี่ถ้วยหนึ่งอีกปะ แจ่วเดียวนี่
ไปเอาถ้วยมาแบ่งแจ่ว
โอ้ แจ่วแล้วมันจั่งแซ่บ เอ้า เอามาบาดนี้
อยากกินหยังลูก กินผัก
ป่นน่ะถ้วยเดียวเด้อ สิเอาอยู่ โอ้ บ่ไวขนาด
บ่แหละ
บ่อยากกินป่นบ่ ว่าซั่น
คนในเมืองนะ มา มาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง พันปลามื้อนี้พันปลา
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
พันปลาหรือหมื่นปลา
แล้วก็เบิ่ง
อันนี้มันป่นกบบ่แม่
ป่นกบ
ป่นกบบ่ใส่ก้าง
มาเฮ้ย เข้านำ ปะนำ
เมียทาน
กินเด้อค่ะ ล้างสีให้กินทางมันขึ้นมา
มือกล้องนี่กินนำหลังพี่น้องเอ้ย
บ่วงป่น เห็นผักกาดก็เลยอยากกินป่น
กินป่นได้สหายอยากกินปลาดิ
เอากล้องมาใกล้อีลอยมันสิบ่ขุบเอาหน่อย
แม่นเบิ่งอีก เว้าพันคือเจ้า
เลยบ่เสียเพลง
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ไป บ่ไป บ่ไปได้ บ่ไปได้
มีโอกาสได้มานั่งกินข้าวอะพี่น้อง บัดนี้ได้ถ่ายคลิป มีโอกาส มันอยู่ปากซ่องนะ บ่ค่อยได้มีเวลาพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ฮ้านแล้วก็ค่ำ
เวลากินข้าวก็ยัง
ไผหยัดข้าวใส่ปากลายมา
เออ เบิ่ง เบิ่งคนเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายว่าสมองสมอนเด้อ กินข้าวกินน้ำนำกันเด้
พี่น้อง
โอ้ย ผักกาดตดบ่นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
มีกินได้บ่กินบ่เนาะ
กินแต่มันเนาะ ไป ของห้างนี่ค่ะ ไปผู้บ่
ยังจะว่าปนกบออกกาดออกบ่
ไม่ได้เอาออก
อ้าว เขาไปอันหาเมียน้อยแล้วเมียน้อยน่ะป่นกบอันบ่ใส่ก้างให้กินคือว่า แต่มาหาเมียหลวง เมียหลวงผัดใส่ แต่ว่าใส่ว่า
เอาได้เหรอ
บ้านได้กินอันกินป่นกบแล้วมีก้างว่าซั่น เธอไปกินอยู่พุ้น เขาก็เว้ามาเลยว่า
บ่เอา บ่เอาลูก
เอามาเผื่อ
พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะ
จำดื้อเอ้ย
เนาะ ยังสบายดีกันบ่ ยังคิดฮอดกันอยู่เนาะ ช่องดาวเรืองอะ ช่องดาวเรืองอะ จนสิบ่จัก ปิดสั่งรายได้บ่จัก
ย่านอยู่
ต้องไปถ่าย 3 เดือนมาถ่ายกันปิดแล้ว
ทำข่าวด้วย
ถ่าย
เอาเกิดใส่มือ
ทีวีอย่างน่ารักแล้ว
เอาบ่ เดี๋ยวมาให้ถ่าย ใครที่เอาช่องนะ
เด้
บัตรเงิน บัตรเงินมาก เงินออกเอาโลด ให้โลด ที่เอาช่องให้ซื่อ
ไปสิถ่ายดิ
อ่ะ
แล้วละนะ มันก่อนแหละ
เพราะว่าช่องอันผ่านกดเรียบร้อย มีแต่ถาเอาเงินอย่างเดียวเลย ไปมาเถอะ
มันบ่มีผู้ถ่ายแล้ว
โอ้ ถ่ายคลิปลงมา
คันมีดีก็ได้เงินหลาย
คันบ่แม่นบักหลาเป็นคนถ่าย สิมีเวลาเนี่ย
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เวลานอนยังยากเลยต้องไหม
โอ้ย
มาลงมา
เพื่อนนี่จะว่า เขายังจำได้บ่จัก เขาเจ้ายังจำได้บ่จัก FC นะ
ได้อยู่นะ
ได้บ่
เอามันก็มีที่ปกติ
เฮ้ย เคยกับมีต้องกัน
ต้องคือกัน
บอก
คือเท่ากับถ่ายยูทูบ
จนผ่านแล้วนะเพิ่น
จนได้เงินบ่แม่นบ่
ได้มันบ่
ได้เทื่อหนึ่งบ่
แล้วบ่หลายก็เทื่อ 2-3 พัน
เออ บ่หลายก็ยังว่าได้เงินแล้ว
ได้สองเทื่อ
โทรศัพท์ตายก็แล้วเลยบ่
6 เดือนเดียวเนี่ย คันบ่ถ่ายคลิปลง ปิดเลย ถาวรเลย
ถ่ายที่อย่าง
<laughs>
มันคน แต่นะ FC มันบ่ร้ายเลยมันจ้องหน่อยๆโอ้ยห่างกันเล็ก
ส่งมาเกิดลายเนาะ
มันจ้องใหญ่ๆแค่นี้ ระวังนะทุก
เฮ้เฮ้
เบิ่งลูกเบิ่งมา
พูดได้มันอยากไปพูดได้ชัวร์
อยากไปปุ๊บ
ไปหามัน
อยากไปหามาไปแล้ว
โอ้ย ไปย่างย่าง
มีแต่ไปอย่างเดียว
ย่าง
เพื่อนให้เปิดเพลงล้างกลุ่มก่อน
มามา เอาเอาเอามามาย่างจ้ะย่างจ้ะเออเออเอา
ได้ว่ะ โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน บ่มีหมองสิอยู่ บัดมาได้ยินเสียงเพลงหมอ หมอเคยอยู่สบาย โอ้โหมันน่าก็เกลือเหรอ
ย่างย่าง
ล้างนี่ขึ้นบัดล้างนั่นมันลงล้างนี่ลงล้างนั่นมันขึ้นนะ เอาไปหาเปิดพวกกันดักเนาะ
ไม่ต้องกัน
อ้าวผมไม่มองตรงนี้ เอาพอลงเลย
เบิ่งมามา
ไปกินกระบวนกบ
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เว้น ยังบ่อยากปากน้ำไผ่เว้น เมื่อยแห้ง ไผมายังบ่อยากปากเบ้าเอ้ยบ่อยากปากซ้ำกูเมื่อยว่ะ ว่าก็มาเลย เมื่อยเป็นวินว่ะเดี๋ยว
บ่ได้นอนหรอกพี่น้อยมื้อนี้ มันนอนบักสองคือเก่า พอลงห้างเจ้า
มันสิสวยบ่
เพื่อที่ได้ลงเนาะ
เพื่ออยู่
อยากเพื่อที่ได้เอานะ
ก็ยอด
แล้วเมียสิจมแต่น้ำมองกับทอง
บักสองใครเนี่ย มันอยู่ใกล้
ปล่อยลงก่อน
เมียตื่นก่อนลงก่อน
ตีลังกา ตีลังกาอีกแล้ว
ห้อยห้องบอลรถจักรปีนเดือนดึก อ้าวก็ซื้ออะไรเนาะ
ดื้อไม่ลอยได้ไงเลยได้น้ำ
มันดื้อเลยลอยเลย
เรื่อง
เบิ่ง
ได้ขายดีภาษาไทย
เบิ่งอันก็แม่ซิงอ้อน
ช่วงนี้ขายดี
ส่งมาให้เบิ่งแม่เสียง
ขายดีเนาะ
ออโต้ได้เนี่ยจ้ะอันซื้อภูเขาได้เป็ดไก่ไหลๆเนี่ย
ห่าน ห่าน
ห่าน
เป็ด
แม่หัวกวนจักสิว่าเลย ออโต้ได้นี่ล่ะวะ
คืออยู่ได้เนาะเนาะ
บัดตื่นมาบัดออโต้บัดไปเกลือไก่บัดไก่จังมาหุบมันยังมาไล่ตีเป็ดตีไก่ โอ้ยตาคือขาก
เอา
โอ้ย
เห็นยังลูก
ลงไหมลูก
ส่งบ่โน่ อย่านุ่งที่นุ่งสองหายแล้วโน่โน่โน่อย่างเดียว แต่อยากหาย
ใครแต่มันเหี่ยวเป็นแล้วเนาะ มันปวดเหี่ยวหรอ
โอ้ย เมื่อวาน บ่นั่งมื้อใดเขานั่งกูไปกินแกงหน่อไม้ เมื่อคืนบ่ ที่อุ้มก็ไปอุ้มไล่ เป็นอีหยัง
ดีงามไว้
ยังบ่ให้แม่อุ้ม
ดีงามน้ำพอไว้
สบายดีไหม สบายดีไหม
สบายดีลูก
สวัสดีได้เลยสวัสดีครับ
บัดยาอยู่
ดี
ดีอยู่ทั้งมันสิล่มลูก
อย่ามันอย่ามันบอกมันบู๊หรอก เดี๋ยวมันซูซี่มันหาย
มาผีดีงามๆนี่ ดีงามๆสบายดี
ดีใช่กล้องนะ
สบายดีหรอ
งามๆสบายดีป่ะลุงวะลูก
สบายดีไหมดี ลงมือไหม
นี่ในกล้องนะ
นี่นะ
สบายดีหรอ
อ่ะสบายดีก่อนลูก
กล้องโทรศัพท์นะ
ถูจ้าแล้วถูจ้า
สบายดีถูกจานสบายดี
จ้าไว้
สบายดีไหม
งามๆอ่ะเออเอ
เอ อ
อเออ
เอ อ
เก่งใช่ไหม
เยี่ยม
เก่งเลยลูกข่อย
เอ้
เออ
ย
ดีดีดี
คนหมักหน่อง
โอ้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 แม่
โอ้
ดีงาม
อุ้ม มียาม
ดีงาม
มียามแล้วเพิ่น เอา
โอ้ยโอ้ยนะบนดีงามได้อะไรนะ
มียามแล้วนี่แม่บ่ไหวแล้วแม่บ่ไหวลูกมียามตัวนี้
โอ้สีฝืนเลย
มากะคนหูไปหลินคุณไปลูกคนหูไป
หาจินดาไป
ไปตีไม้นี่นี่
ไปจินดาเลย
ให้จินดาได้เปิดจินดาไว้มากินข้าวไป ได้กินข้าวก่อนสิไป นั่งไปกินข้าวแบบนั่ง
ลูกกว่าแม่ไปตีแบบก็ลูกไม่ เอาว่ามันก็งงไปเนาะอะไร เงี้ยโอเค
เอ้า ออกมาแล้วแต่ขอ
เก็บบ่เก็บบ่ เห็นอยู่บ่เก็บ
รอดแล้วออกมาแล้ว
ออกมานั่ง บ่ได้กินแล้ว พ่อก็จะไปยังเบ็ดยามเบ็ด
เออดีผู้เดียวกัน
มาแห่งโยกแห่งกับพื้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
บอกให้ให้จับกู
น้าเขา
ด่าเขา
เด้อ ไปห้องมัน เจ้าบ่
แม่นี่ได้บอก
ใจขึ้นเด้อ
ไปห้องกินยามันเขา ด่าเขาด่าเขา
อะไรใจขึ้นเลยเด้อว่าด่า
ห้องบอกคัน
กินยาบอกคัน ของดังเลย
ไปจ่อยกับไปเลยนะมัน
ไม่ใช่
ไปใส่เบ็ด
คุดกี่เรียนใช่ไหม
ผู้ขาม
มีใช่ป่ะ
เจออยู่ใช่ในปลาเผาหันมากี่โตนะ
13 นาทีเลย
บ่ไก่
กินแท้ฝีมือปลาเผา
ก็บ่คือเขา
งงนะ
เขาเองแหล้วไปซื้อ
กูจะว่า พวกมึงมันมาไปใส่พวกนั้นนะกูว่ามึงให้น่ะ
ไม่ได้กิน
แต่หนูเป็นนักซื้อแล้วกินสุกนะ
มันเบื่อเลยลูก เอออ่ะ
น้อยนักมันจะได้ซื้อกันแล้วกินสำเร็จ
เบื่อ
มันบ่เป็นตา
ผมเป็นตามันบ่แซ่บกินเห็ดกินเอง
เอาละ
ไปกินเองยังว่าเอากาวเนาะกาวสำเร็จกันได้
อย่างอื่น
ตอนใหม่ๆนะพอเราเห็นแล้วใหม่ๆแมนยูมันก็พอกินอยู่แบบ ตัวเก่าที่เราซื้อมาแบบนี้มันเสือคือตัวเก่า
โอ้ย จากขนาด อยากลาบข้าว
เองเขาเห็ดขายยังบ่ได้กินได้กู
โอ้ย มันคนละอันกันวัตถุดิบมันต่างกันเนาะถ้าเท่าอันขายเนี่ยมันบ่แซ่บอยู่แล้ว
จะแล้ว
อืม
กับอีหยัง
เองก็ใส่
มะเขือแบบ กับอีหยังมะเขือเป็น
เนี่ยมันเกลือรากเท้า แกงขี้เหล็ก ก็ไม่เรื่องเลย กินนะจ้ะเจ้ากับบอกกิน
มาแล้ว
ต้องกินได้เดี๋ยวคือปิ้ง กินได้เยอะปิ้งพวกปิ้ง ปิ้งตับปิ้งไก่ปิ้งไต
ก็คือการนักหลับเท่า เขาบอกกินกับเขา
อืม
โอ้ย
จ้ะ
เฮ็ดเองมื้อน่ะแซ่บกระดอ
ให้เห็ดเองมันกินแล้วให้เห็ดโอ้ยซื้อหมูแล้วแล้ว
นั่นแหละว่าเพิ่นเราเฮ็ดเองเนาะ มื้อเพิ่นมากินน้ำแซ่บแซ่บ ก็กินยังจมขึ้นเหาะอยู่
อืม
ต้องกินน้ำ
หมดแต่ว่าเหงาไปจ้ะ
จะไปหา ได้อยู่ใช่ไหม
นะ
จะไปเอาอยู่ใช่สัน
โอ้ยล่าพี่น้องเอ้ยมันยาวพอแล้ว
ทำมา
อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อ
ลืมคลิปพี่น้องเอ้ยไปถ่ายแต่เฮิงเป็นยาวไปเลย
เอาบ่ลืม
บายพี่น้องบาย
ลืมบ่ได้ว่าถ่ายคลิปจังซี่ได้เฝ้าโต๊ะกันเล่นเลย
บอกไปโทรที่
บายบายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะ
อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง มึงถึงจะพอกันอีก
ดีมีแห้งอยู่เนาะ
อืม
บายดี